สวัสดีพี่น้องคนเลี้ยงควาย ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็ พาพี่น้องนะครับมาดู ควายแม่พันธุ์ของเสี่ยเอ็กซ์นะครับสามต่อควายไทยนะครับที่ อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีนะครับพี่เอ็กซ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับมาดู ควายในคอกพี่เอ็กซ์นะครับควายแม่พันธุ์ที่ถือว่า สูงใหญ่ <laughs> สูงใหญ่มากนะครับตัวนี้ อยากให้พี่น้องได้ดูตัวอย่าง ควายแม่พันธุ์ที่นำมาใช้พัฒนานะครับตัวที่อยู่ต่อหน้าเรามีชื่อว่าอะไรครับพี่ครับ
ช่อชบาครับ
ช่อชบานะครับเนาะช่อชบาเนี่ยเป็นสายไหนครับผม
ช่อชบาเป็นลูกของรีโวครับ แม่ชบาแก้วครับแม่เดียวกับเจ้าไม้อะครับ
เป็นแม่เดียวกันกับเจ้าไม้
ใช่ครับ
ตอนนี้เห็นสูงใหญ่เหลือเกินนะครับตอนนี้ ความสูงอยู่ที่ สักประมาณเท่าไหร่ครับผม
ร้อยหกสิบสี่ได้ครับ
ตอนนี้นะฮะ
ใช่ครับ
หกสิบสี่แล้ว อายุแล้วครับตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้สามปีสี่เดือนครับ
สามปีสี่เดือน
ใช่ครับ
รูปร่างสมบูรณ์ดีมากนะครับเนาะตัวนี้
ครับ
เป็นยังไงบ้างฮะ จุดเด่นของเขาตามสายตาเรา
คือตัวนี้อ่ะพี่ตัวนี้ด้วยกระดูกด้วยโครงสร้างครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ความลึกของเขาอะครับลำตัวเขาลึกยาวครับแล้วการจ่ายลูกเราเห็นลูกเขาแล้ว
โอ้ตัวนี้ลูกมีกี่ตัวครับตัวนี้ลูกเขา
ลูกตัวแรกครับพี่แล้วตัวที่สองที่กำลังท้องอยู่เนี่ยครับ
โอ้
ท้องกันหนึ่งนครครับ
หนึ่งนครที่อยู่ฟาร์มอะไรนะ
ใช่ครับ อ่าฮาเล่ครับ
ฮาเล่เนาะเออใช่ใช่ฮาเล่
ใช่ครับ
อันนี้ครับเป็นแม่พันธุ์ของพี่เอ็กซ์นะครับ ช่อชบาตัวนี้ เอ่อ เป็นควายของ
ของเซเตอร์ครับ
เสี่ยเต้ยเก่าเนาะ
ใช่ครับ
ทีนี้พี่ เอ็กซ์ก็นำเข้ามาพัฒนานะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้บอกได้ไหมครับมูลค่าเท่าไหร่ครับ
ตอนที่เอาเข้ามาตอนนั้นก็ตัวนี้ก็สามล้านครับพี่
สามล้าน
ใช่ครับ
อ่ะนะครับพี่น้องมาดูควายราคาสามล้านนะครับ อ่า เห็นว่าช่วงนี้ราคาควาย ตกนะครับแต่ว่า <laughs> ดูนะฮะดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ได้มากี่ปีแล้วครับผม
อ่าตอนนี้ก็เกือบปีแล้วพี่
หกปีแล้วเนาะ
เกือบใช่ครับ
ครับ นี่ก็เป็นช่อชบานะครับของพี่เอ็กซ์นะครับ แม่พันธุ์หลักของฟาร์มอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้อยากนำเสนออยากให้ดูตัวอย่างว่า ควายที่ ใช้นำมาพัฒนาเนี่ย เป็นยังไงนะฮะ รูปแบบลักษณะท่าทางเป็นยังไงครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับตัวนี้ราคา สามกิโลนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาใกล้ๆเนาะ อัตลักษณ์ชัดเจนสวยงามนะครับ จุดเด่นที่เห็นก็คือนี่แหละฮะหน้าอกครับโอ้หน้าอกเต็มดีมากนะพี่เอกเนาะ
ครับผม
อันนี้คือพันธุกรรมของเขาเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่พันธุกรรมเลยครับ
อืม แบบว่าเลี้ยงสมบูรณ์แล้วเนี่ยมันจะโชว์พันธุกรรม ชัดเจนมากนะครับ
ครับ
โอ้สุดยอดจริงๆครับสำหรับช่อชบานะครับ ตอนนี้ใส่กับ หนึ่งนครนี่ จินตนาการไว้เป็นยังไงฮะรูปรูปแบบที่จะ
ก็เราเอามาแก้ช่วงช่วงหลังครับให้ต้องการหลังให้มันตรงอีกนิดนึง
โอ
ใช่ครับ
้
หลังมันตรงแล้วต้องการท้ายท้ายให้มันมนอีกหน่อยนึงเพราะเราจะเน้นประกวด
อื ม ครับ
อยากได้ใหญ่บวกงามอะพี่ก็เลยต้องหาจุดด้อยของเขาแล้วก็หาจุดเด่นอีกตัวหนึ่งที่มาแก้
อืม อันนี้อันนี้ยังไม่งามใช่ไหมฮะ
ก็ <laughs> ก็ยังพี่ถ้าไปไปสนามมันก็ยังมีช่วงหลังที่มันยังไม่ตรง
อืมครับ
ครับ
อ่ะอันนี้อันนี้คือเป็นแนวทางการพัฒนาที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะก็คือ ไปสนามไปดูการตัดสินไปดูควายที่กรรมการเขาให้คำแนะนำมันก็มาปรับปรุงกับ ควายของตัวเองนะครับนี่ถือว่าเป็นเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเป็นวิธีการในการพัฒนานะครับอ่ะมาดูมาดูลูกนะฮะมาดูลูกนะครับ ลูกของแม่ช่อชบานะครับ อ่ะที่อยู่ต่อหน้าผมเนี่ยก็เป็นผลงานนะครับผลงานของ
ผลงาน
แม่ช่อชบานะครับเดี๋ยวให้พี่เอ็กซ์เนี่ย
ครับ
เล่าถึงต้นสายของ ไอ้ตัวเล็กที่อยู่หน้าเราหน่อยครับตัวนี้ชื่อว่าอะไรพี่
ตัวนี้ชื่อว่าก้าวไกลครับก้าวไกลก็เป็นลูกของช่อชบากับบิ๊กเอ่อบิ๊กไบค์ครับบิ๊กไบค์ของเสี่ยเต้ยครับ
อ๋อพี่ โอ้
ใช่ครับอันนี้
ตัวนี้ติดติดมาเลยหรือเปล่าครับตอนช่วงที่ไปเอามา
ติดติดมาเลยครับติดมาเลยคือซื้อมาแม่ลูกครับตอนนั้น
อ๋อครับ อืม
คลอดได้ประมาณสัก สิบห้าวันนะครับซื้อมา
ครับ โอ้สามล้านนี่ก็คือแม่ลูก
ครับ
โอ้
แม่ลูกครับ
มาดูการจ่ายลูกนะครับแหม ตัวนี้ผมเข้ามาเห็นอาบน้ำทีแรกโอ้โหนะดูดูขาเขาครับ อันนี้ดูระยะ ระยะนี้อาจจะดูแบบไม่ใหญ่นะฮะอยากให้มาดูดูตัวจริงแล้วกันนะครับแต่ว่าผมมองว่า ตัวนี้ ช่วงขาช่วงท้ายนี่คือดีนะครับมาดีมากนะครับขาใหญ่มากนะครับ
ครับ
ลำตัวดีนะฮะตัวนี้ ลำตัวเป็น ทรงกระบอกสวยงามนะครับท้าย กล้ามเนื้อยาวลึกนะครับ สุดยอดมากนะครับ
เบียว วนมานิดนึง
ถือว่าคุ้มค่านะพี่เอกนะ
ครับครับ
ผมว่า ผมว่าได้มาคู่นี้คุ้มค่ามากนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ดึงมาดูหน้าหน่อยครับผมดึงวนดูหน้าหน่อย ตัวนี้ถ้า ทำเข้าสนามประกวดเนี่ยก็อีกอีกไม่นานนะตัวนี้
อันนี้อันนี้ร้อยเอ็ดเนี่ยเอาไปครับเนี่ย
เอาละเอียดเราไปด้วย
ใช่ครับมันมีรุ่นอยู่ครับรุ่นเล็กรุ่นเล็กเลยครับ
อ๋อ
รุ่นอ่า ถ้าจำไม่ผิดเก้าถึงสิบสองเดือนหรือเปล่าประมาณนี้นะครับมันมีรุ่นอยู่ครับเพราะตอนนี้ไอ้ตัวนี้มันแค่เก้าเดือนเองพี่
ครับ อืม
เก้าเดือนครับ
ดู อัตลักษณ์ดูช่วงคอช่วงอกนะครับ เล็บเท้าสวยนะฮะอันนี้คือควายที่เกิดจาก พันธุกรรมล้วนๆนะฮะแม่พันธุ์ที่มีพันธุกรรมที่ดีแล้วก็มีลักษณะ
ครับ
ดีสูงใหญ่นะครับพอมาเจอกันกับพ่อพันธุ์ที่มีพันธุกรรมดีก็ ส่งลูกก็จะประมาณนี้นะครับสวยนะครับ รูปหล่อนะครับ หน้าคมตั้งแต่เล็กเนาะพี่เอกเนาะ
ครับ
คมมากเลยหน้าเขาอะครับ อันนี้ก็คือ ชุดแม่พันธุ์หลักนะครับแม่ช่อชบานะครับ อยากให้พี่น้องได้เห็นรูปแบบการพัฒนานะครับ สูงใหญ่มากนะครับ
ครับ ตอนนี้เก้าเดือนก็ร้อยสี่สิบบวกแล้วพี่
ไม่อยากคิดถึงอนาคตนะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นช่วง ขานะครับ ถือว่าบิ๊กไบค์นี่เป็นพ่อพันธุ์ดาวรุ่งที่ที่จ่ายลูกแล้วเห็นผลงานนี่นะพี่เนาะ
ดีครับดีจ่ายลูกดีเลยครับ
จ่ายลูกดี ครับ
บิ๊กไบค์
ดู แข้งขาดู กล้ามเนื้อดูโครงสร้างนี่โอ้